Shopee มีคลิปสั้นแล้วนะครับ ซึ่งมีประโยชน์เยอะมาก นอกจากจะปักถุงส้มในคลิปวิดีโอได้แล้วนะครับ เวลาที่เราไลฟ์เนี่ยก็จะมีแถบไฮไลท์นะครับ แจ้งให้คนดูรู้ด้วยว่าช่องนั้นกำลังไลฟ์อยู่ แล้วถ้าคนดูกดเข้าไปนะครับ ก็จะสามารถดูไลฟ์ของเราแล้วก็ช้อปปิ้งได้เลย ก็เป็นการเพิ่มโอกาสในการหารายได้นะครับ แล้วก็เป็นการเพิ่มโอกาสในการมองเห็นช่อง เพิ่มการติดตามได้ด้วย เพราะว่าอย่างที่รู้ว่าตอนนี้ Shopee นะครับยังไม่สามารถพิมพ์ค้นหาชื่อช่องได้ การที่เราลงคลิปไปก็มีโอกาสที่ช่องของเราจะขึ้นฟีด แล้วถ้าคนดูกดติดตามเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเห็นไลฟ์ของเราได้มากขึ้น ซึ่งวิธีการลงคลิปนะครับ มีขั้นตอนยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับสำหรับใครที่เคยทำบนแพลตฟอร์มอื่นๆมาแล้วบอกเลยว่าง่ายมากๆแทบไม่ต่างกันเลยนะครับ แต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยทำแพลตฟอร์มอื่นมาเลย ก็เดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันทีละขั้นตอนได้เลยครับ ตรงนี้นะใส่เพลง ตรงนี้กลับกล้องนะครับ แล้วก็อันนี้เปิดแฟลชได้ ตรงนี้ปรับความเร็วเนาะ มีอันนี้เป็นฟิลเตอร์ให้นะครับ อยากได้หน้าเรียวหน้าใสก็มาปรับตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ตั้งเวลาถ่ายคลิปนะครับ อันนี้เขาจะหน่วงเวลาให้ 3 วินาทีเนาะ เวลาเรากดถ่ายก็จะนับถอยหลัง 3 วิถึงจะเริ่มถ่ายนะครับ มีตรงนี้สามารถตั้งเวลาหยุดชั่วคราวได้เนาะว่าคลิปนี้เราจะให้ยาวไม่เกินกี่วินาทีเนาะ สูงสุดก็จะอยู่ที่ 60 วินะครับ แล้วก็ถ้าสั้นสุดนะครับ ประมาณ 3 วินาทีนะครับ สั้นสุดเนาะ อันนี้ก็จะตั้งได้ คลิปมันก็จะไม่ยาวไปเกินกว่าที่เราตั้งไว้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบเล่นฟิลเตอร์เล่นเอฟเฟกต์นะครับ ตรงนี้ของ Shopee เขาก็มีให้เหมือนกัน ลองกลับกล้องมาก่อน นี่ก็จะมีหลายอัน เนี่ยครับ แบบตลกตลกก็มี จะแบบสวยๆก็มีเหมือนกัน มีเอฟเฟกต์ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับ ถึงแม้จะไม่เยอะเท่าแอปอื่นนะ แต่มีให้เล่นเยอะเหมือนกัน แล้วก็สำหรับใครที่มีคลิปอยู่แล้วนะครับ อยากเอามาลงใน Shopee บ้าง ก็แตะตรงนี้นะครับ ขวาล่างแตะไปได้เลย แล้วก็เลือกมาที่วิดีโอนะครับ เลือกมาที่วิดีโอ ตรงนี้เราสามารถเลือกไฟล์มาตัดต่อง่ายๆในแอปของเขาได้นะครับ ก็จะเลือกได้สูงสุด 15 ไฟล์ เอามาตัดต่อง่ายๆในแอปได้นะครับ ก็ลองจิ้มเลือกได้เลยจะใช้ไฟล์ไหนบ้างนะครับ เสร็จแล้วก็กดถัดไป นี่ตรงนี้สามารถปรับได้จะเอาสั้นยาวแค่ไหน โดยการเลือกตรงมุมเนาะ หัวหรือท้ายคลิปวิดีโอก็ได้นะครับ แล้วก็ลากเข้าลากออก แบบนี้นะครับ ถ้าเสร็จแล้วก็กดเช็คถูก อันนี้สามารถตัดต่อแบบง่ายๆบนแอปของเขาได้ ตรงนี้ก็จะมีให้ใส่เอฟเฟกต์มีเล่นสติกเกอร์ แล้วก็ใส่ข้อความเหมือนกันนะครับ นี่ แตะเข้ามาเนาะ ใส่ข้อความได้เลือกสีได้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ตัดคลิปมาแล้วแล้วใส่เพลงลงไปตั้งแต่ตอนตัดต่อเลย ถ้ากังวลเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ เราก็จะมาพากย์เสียงใหม่ นี่ก็จะกดตรงนี้ที่รูปไมโครโฟนนะครับ แล้วก็ถ้าจะไม่ใช้เสียงจากคลิปเดิมเลยนะครับ ก็ตรงนี้ซ้ายล่างนะครับ ตรงเก็บเสียงตั้งต้นไว้นะครับ เราจะเอาเช็คถูกออก อันนี้ก็คือจะไม่ใช้เสียงจากคลิปเดิมเลยนะครับ แล้วก็พากย์เสียงใหม่ พากย์เสียงเราก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็พากย์ไปแนะนำพากย์ไปทีละท่อนแล้วกดหยุดนะครับ แล้วก็กดพากย์ต่อ เพราะว่าถ้าเราพากย์ทีเดียวยาวๆเลยแล้วพูดผิดเนี่ยถ้าจะย้อนอ่ะมันจะย้อนทีหนึ่งไปเป็นก้อนเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าพูดทีละสั้นๆก็ได้ทีละประโยค เสร็จแล้วหยุด แล้วพูดประโยคใหม่ ถ้าประโยคล่าสุดผิดเนี้ยย้อนกลับไปนะครับมันก็จะยกเลิกให้แค่ประโยคล่าสุดที่เรากดบันทึกไว้เท่านั้นเองเสร็จแล้วกดเช็คถูกนะครับถ้าเราพากย์เสียงเสร็จแล้วนะตอนนี้มันจะไม่มีเสียงจากคลิปเดิมแล้วถ้าเรารู้สึกว่ามีแค่เสียงอย่างเดียวเนี่ยมันเงียบเกินไปก็จะไปใส่เพลงก็ได้ตรงนี้ก็จะเป็นเพลงเฉพาะของใน Shopee นะครับ นี่ก็จะมีเพลงให้เลือก แล้วก็ตรงนี้ความดังเดี๋ยวต้องเลือกเพลงก่อนเลือกเพลงนะครับ ตรงความดังเนี่ยเราจะสามารถปรับได้ว่าเราจะเอาเสียงเพลงดังแค่ไหนก็แนะนำว่าอย่าให้มันดังกลบเสียงพูดเสียงพากย์ของเรานะครับตรงเสียงต้นฉบับเนี่ยมันจะไม่มีละเพราะเราไม่ใช้เสียงจากคลิปเดิมเลย ถ้าเรียบร้อยแล้วก็จะกดถัดไป ด้านบนนี้ใส่แคปชั่นแล้วก็แฮชแท็กนะครับใส่ได้สูงสุด150ตัวอักษรเนาะก็เลือกได้เลยแล้วก็ตรงนี้สามารถเลือกภาพปกได้นะครับจะเอาท่อนไหนแล้วก็จะใส่กรอบข้อความพาดคลิปไหมกรอบก็มี หลายแบบนะครับ นี่ สีสันสวยงามสไตล์ของ Shopee เนาะก็จะเน้นโทนส้มๆใส่แคปชั่นนะครับแล้วก็ตรงนี้นี่เราสามารถเพิ่มสินค้าได้เลยนะครับถ้าคลิปเรามีสินค้าอะไร ที่อยู่ใน Shopee บ้างนะครับเราก็พิมพ์ค้นหาได้เลยจะเพิ่มชิ้นไหนก็กดปุ่มเพิ่มนะครับ หรือดูสินค้าที่เราเคยกดถูกใจไว้ก็ได้นี่ สมมุติเป็นเครื่องดูดฝุ่นนะครับเนี่ยเขาก็จะมีรายละเอียดให้เนาะอัตราค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่นะครับ ชื่อสินค้าตรงนี้สามารถพิมพ์ใหม่ได้ถ้าเสร็จแล้วนะถ้าเราใช้อันเดิมก็กดเสร็จสิ้นได้เลยนะครับ กดปุ่มสีส้มเมื่อกี้แล้วก็ ตรงนี้เพิ่มสินค้าได้นะครับถ้าจะเพิ่มหลายชิ้นนะ เราก็เพิ่มลงไปเสร็จแล้วก็ตรงนี้ก็จะตั้งค่าได้อนุญาตให้ duet ไหมอนุญาตให้ตัดต่อไหมนะครับแล้วก็เราจะบันทึกไฟล์ลงในโทรศัพท์ของเราด้วยไหมก็จริงๆถ้าเรามีไฟล์ต้นฉบับอยู่แล้วแล้วเรามาใช้ต่อไม่ได้ซีเรียสอะไรนะก็ไม่ต้องบันทึกลงโทรศัพท์ก็ได้นะครับจะได้ไม่เปลืองพื้นที่เนาะแล้วก็ตรงนี้ ตั้งได้ด้วยว่าเราจะแชร์อัตโนมัติไปที่ไหนบ้างคือลงคลิปแล้วแชร์ไปที่ไหนบ้างก็จะมี IG นะครับ Instagram เนาะแล้วก็ Facebook นะครับถ้ายังไม่ลงคลิปกดบันทึกเป็นแบบร่างไว้ก่อนแต่ถ้าจะลงคลิปแล้วกดโพสต์ได้เลยนะครับกดโพสต์ปุ๊บคลิปก็จะมาขึ้นในหน้าช่องของเราเนี่ยครับถ้าใครมีคลิปอยู่แล้วก็เอามาทยอยลงก็ได้นะครับแล้วก็ปักสินค้าที่มีใน Shopee นะครับก็เวลาคลิปขึ้นหน้าฟีดเนาะอย่างที่บอกตอนแรกว่าก็จะมีโอกาสให้คนดูเนี่ยมากดติดตามมากขึ้นถ้ากดติดตามหรือว่ากดซื้อเนี่ยกดซื้อเราก็จะได้รายได้ค่าคอมมิชชั่นเลยเนาะถ้ากดติดตามเนี่ยก็มีโอกาสที่เวลาเราขึ้นไลฟ์คนดูก็อาจจะเห็นเราเยอะขึ้นได้เหมือนกันแล้วก็ถ้าเรากำลังไลฟ์อยู่แล้วคลิปเราขึ้นฟีด คนดูเขาสามารถกดตรงนี้เนาะแล้วก็มาที่ไลฟ์ของเราได้เลย เนี่ยก็สามารถช้อปปิ้ง แล้วก็เราก็สามารถสร้างรายได้ได้เลยเนาะครับ ลองดูครับผมใครที่มีคลิปอยู่แล้วเอามาลงใน Shopee ก็ได้ หรือใครจะถ่ายทำคอนเทนต์ใหม่รีวิวใหม่เนี่ยก็สามารถถ่ายและตัดต่อง่ายๆในแอปของ Shopee ได้เหมือนกันครับ